ในตำหนักจวนพระองค์
เสด็จพี่ไปทำศึกทำสงครามป่านนี้จะเป็นเช่นไรบ้างเนี่ย
หม่อมฉันว่าอีกไม่นานต้องกลับมานะองค์หญิง องค์หญิงใจเย็นๆนะเพคะ
ไม่ได้เจอเมียซะนาน
อ้าว
คิดถึงรีบมาก่อน
เสด็จพี่กลับมาแล้วเหรอเพคะ
ที่กลับมาแล้ว
เนี่ยมาแล้วเห็นไหมฉันบอกแล้ว
จ้ะ
สบายดีนะ
สบายดีไหมคะฝ่าบาท
นพรัตน์ไม้หอมไม้หอมมีพร้อมทุกสิ่ง
เดี๋ยวพอเบื่อก็ทิ้ง พูดจริง รักจริงหรือเปล่า
น่ารักเสียด้วยยังสวยยังสาว
ปากหวาน คารมไม่เบาพูดให้เราตายใจ
ที่ได้รับปริญญาปริญญาเป็นเวลาหลายปี
น้องไม่เคยเบื่อเคยหนี ทิ้งพี่ไปมีคนใหม่
แค่ได้ฟังก็ยังชื่นใจ
ปากหวานมือไวทำให้ใจประวิง
เพราะใจคนเราฝัน ไม่มีวันนี้นา
น้องเป็นสาวบ้านนา
ให้สัญญาไม่ทอดทิ้งไม่ว่าอยู่ที่ไหน ที่ไหน จะตามไป เป็นคู่
ไม่ว่าใครๆก็รู้ เรื่องเจ้าชู้ดูไม่หยุดนิ่ง
ถ้อยคำของแม่ ห้ามรังแก ผู้หญิง
ถ้ารักกันจริงอย่าทิ้งสาวบ้านนา
หลักจะหวานตกใจหมดเลยไอ้เต้าอ้วน
เจ้าบ้า
ศึกสงครามสงบแล้ว
นั่งลง
เสด็จพี่ไม่ได้นำชัยชนะกลับสู่แผ่นดิน เพียงอย่างเดียวแต่มีของขวัญมาฝากเจ้าสิ่งที่เจ้าอยากได้มากที่สุดแต่พี่ไม่สามารถที่จะทำให้ได้
สิ่งนั้นคืออะไรเพคะ
และช่วงนี้
รอดู
พาท่านผู้ชมที่เคารพรักพบและสัมผัสกับพระเอกมหาเสน่ห์เบิร์ดเดย์สอนทอง